สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงรายละเอียดของการแข่งขัน AVC Cup Women สองพันยี่สิบสอง ซึ่งครั้งนี้จัดที่ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า โดยจะมีรายละเอียดของประเทศที่เข้าร่วมแข่งขัน การแบ่งกลุ่ม และก็โปรแกรมการแข่งขันในรอบแรก โดยครั้งนี้มีประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกัน มีการแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือ พูล A กับ พูล B ในกลุ่ม A นั้นประกอบไปด้วยประเทศฟิลิปปินส์ อิหร่าน จีน เกาหลีใต้ และประเทศเวียดนาม ส่วนกลุ่ม B นั้นประกอบไปด้วย ญี่ปุ่น ไทย คาซัคสถาน ออสเตรเลีย และก็ไชนีสไทเป หรือประเทศไต้หวันที่เรารู้จักกันดี สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก น่าจะถ่ายทอดทุกรายการ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในรอบแรกดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกา เป็นคู่ระหว่างไทเปกับคาซัคสถาน สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น จีนกับเกาหลีใต้ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ญี่ปุ่นกับไทย และก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เวียดนามกับฟิลิปปินส์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ไทเปกับญี่ปุ่น สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เวียดนามกับจีน สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ออสเตรเลียกับไทย สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น อิหร่านกับเกาหลีใต้ สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ทีมชาติไทยไม่ได้แข่งนะครับ คู่แรกเริ่มเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ออสเตรเลียกับไทเป สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น คาซัคสถานกับญี่ปุ่น สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น อิหร่านกับเวียดนาม สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ฟิลิปปินส์กับจีน โปรแกรมวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คู่แรก สิบจุดศูนย์ศูนย์ น คาซัคสถานกับออสเตรเลีย สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เกาหลีกับเวียดนาม สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ไทยกับไทเป สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ฟิลิปปินส์กับอิหร่าน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม คู่แรก สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ญี่ปุ่นกับออสเตรเลีย สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น จีนกับอิหร่าน สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ไทยกับคาซัคสถาน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เกาหลีใต้กับฟิลิปปินส์ สรุปเฉพาะทีมไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ไทยพบกับญี่ปุ่น ยี่สิบสอง สิงหาคม ไทยพบกับออสเตรเลีย ยี่สิบสี่ สิงหาคม ไทยพบกับไทเปหรือไต้หวัน ยี่สิบห้า สิงหาคม ไทยพบกับคาซัคสถาน เราได้พักหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สำหรับเวลาที่ทีมชาติไทยแข่งขันนั้นคือ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งเวลาแตกต่างกับฟิลิปปินส์ประมาณ สิบห้า นาที สำหรับโปรแกรมในการแข่งขันรอบต่อไปนั้น เมื่อทราบลุงโจจะทำคลิปแจ้งให้พวกเราทราบกันอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน